ครับเรามาต่อบทที่ห้าตอนที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการไหลแบบราบเรียบที่ทรงตัวของของไหลอัดไม่ได้ระหว่างแผ่นขนานสองแผ่น นะครับ โดยที่ในรูปที่แสดงนี้นะครับก็คือ ตัวข้างล่างเนี้ยค่านี้ก็คือเป็นแผ่นที่อยู่กับที่สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือหมายถึงว่านิ่งอยู่กับที่นะครับโดยที่เอียงกับทำมุมกับแนวระนาบราบเท่ากับมุมทีตานะครับขณะที่มีแผ่นข้างบนนะครับมีแผ่นข้างบนเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u ใหญ่นะครับเคลื่อนที่ลงนะครับไปทางนี้นะครับ ซึ่งในระหว่างแผ่นสองแผ่นนี้มีของไหลที่มีความหนาเท่ากับ A ก็คือความห่างระหว่างแผ่นสองแผ่นนี้ระยะทางห่างกันเท่ากับตัว A เล็กนะครับ ถ้าหากเราพิจารณานะครับตัว อนุภาคชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆของของไหลนะครับที่อยู่ภายในระหว่างแผ่นสองแผ่นนี้นะครับที่เคลื่อนที่อยู่นะครับซึ่ง เมื่อเราพิจารณาตัวชิ้นเล็กๆนี้นะครับซึ่งชิ้นเล็กนี้มีความยาวเท่ากับ del L นะครับระยะทางไปตามทิศทางการไหลนี้ให้ว่าเป็นทิศเป็นระยะทาง L นะครับโดยที่ ความเร็วของการไหล ของของไหลที่อยู่ระหว่างแผ่นสองแผ่นนี้นะครับที่จุดความสูงต่างๆ y เนี่ยนะครับก็คือมีค่าเท่ากับ u จะเห็นว่าตัวเส้นนี้นะครับมันเอียงนะครับอ่ามันโค้งนะครับก็คือไม่ได้คงที่ก็หมายถึงว่า u นั้นเปลี่ยนไปตามความลึกจนกระทั่งค่าตัวนี้ก็คือเท่ากับ u ใหญ่ นะครับความเร็ว u เล็กเนี่ยเท่ากับ u ใหญ่ที่ตรงนี้และที่ ตัวจุดแผ่นพื้นนี้นะครับ u เล็กนั้นจะเท่ากับศูนย์ นะครับอันนี้เป็นหลักการเลยนะครับว่าของไหลที่อยู่ติดกับตัววัตถุนั้นจะมีความเร็วเท่ากับวัตถุนั้นก็คือตรงข้างล่างนี้ติดกับวัตถุที่อยู่นิ่งความเร็วของไหลก็เป็นศูนย์ขณะที่ตรงจุดข้างบนที่ติดกับแผ่นด้านบนเนี่ยนะครับ ก็คือแผ่นข้างบนเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u ใหญ่เพราะฉะนั้นตัว u เล็กก็จะเท่ากับ u ใหญ่ณจุดข้างบน อ่านะครับคราวนี้กลับมาที่ตัว ชิ้นเล็กๆของของไหลนะครับตัวนี้ นะครับซึ่งให้ว่ามีความสูงจากตัวแผ่นด้านล่างเท่ากับ y มีความหนาเท่ากับ dy นะครับและก็มีความยาวเท่ากับ dl นะครับ โดยที่ให้คิดส่วนของของไหลกว้างหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยหมายถึงอะไรก็คือมันลึกเข้าไปในกระดานเนี่ยนะครับ เป็นระยะทางเท่ากับหนึ่งหน่วยหรือหนึ่งเมตรนั่นแหละนะครับถ้าหน่วย เราใช้หน่วย เอส ไอ ก็คือลึกเข้าไปในกระดานหนึ่งเมตรนะครับก็คือหมายถึงว่าแผ่นตัวเนี้ยกว้างหนึ่งเมตรนะครับที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ย นะครับหนึ่งเมตรอ่า เพราะฉะนั้นตัวปริมาตรของส่วนเล็กๆนั้นนะครับตัวปริมาตรนะครับปริมาตรอย่าสับสนกับความเร็วนะครับก็คือปริมาตรเราก็ใช้ V เพราะย่อมาจากตัว volume นะครับก็คือ เป็นตัวคล้ายๆกันแต่ว่าส่วนใหญ่ตัวปริมาตรเรามักจะใช้ตัว V ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ไม่สับสนปริมาตรก็มักจะอ่า ใส่ปิดลงมานิดหนึ่งคล้ายๆ A กับหัวนะครับให้ไม่สับสนกับตัว V นะครับเพราะฉะนั้นปริมาตรเนี่ยคือกว้างยาวลึกเท่าไหร่นะครับก็คือก็จะเท่ากับ กว้างเนี่ยคือ ดี แอล เนาะ ดี แอล นะครับ สูงเนี่ยคือ del y นะครับลึกก็คือ หนึ่งหน่วยเพราะฉะนั้นก็เลยปริมาตรมันก็เท่ากับ del L นะครับคูณ del y อืม ก็พอเรารู้ปริมาตรนะครับตัวน้ำหนักของของไหลตรงชิ้นส่วนนี้นะครับก็จะเท่ากับค่าแกมมา คูณด้วย del L del y อันนี้มาจากไหนนะครับก็คือตัวชิ้นส่วนเล็กๆนะ W เนี่ยน้ำหนักอันนี้เวทนะครับไม่ใช่ทิศความเร็วในทิศทางกับ Z หรืออะไรเป็นเวทนะครับน้ำหนัก อ่าหรือก็เท่ากับตัว เอ็ม จี เนี่ยแหละนะครับ อ่าโทษทีเอาไปใช้ในการคำนวณค่าแรง เอ็ม จี นะนะครับเพราะนั้นตัวน้ำหนักตัวเนี้ยนะครับอืม ก็จะ สามารถหาได้จากค่าแกมมาแกมมาคืออะไรคือโล G นะ เพราะนั้นตัวโลก็คือกิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร G นะครับก็คือความเร่ง นะครับก็คือเมตรต่อวินาทีกำลังสองเพราะนั้นหน่วยตัวนี้ ก็คือนิวตันนะครับคือแรงเพราะนั้นหน่วยของแกมมาคือนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร เพราะนั้นถ้าเกิดเราเอาค่าแกมมาคูณกับปริมาตรนะครับมันก็จะได้ว่าหน่วยนะก็คือเป็นนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรคูณกับลูกบาศก์เมตรก็จะออกมาเป็นตัวน้ำหนักที่เป็นหน่วยนิวตันนั่นเอง อืมนะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็คือตัว W นะครับน้ำหนักนะครับที่กดลงของชิ้นส่วนเล็กๆก็เป็นเดล นะครับ อ่า คราวนี้นะครับการเคลื่อนที่มีแรงกระทำนะครับแรงเนื่องจากอะไรก็คือแรงเนื่องจากความดัน ความดันก็คือ P นะครับก็หน่วยเป็นอ่า อ่าเอาหน่วยเป็นนิวตัน ต่อตารางเมตร นะครับเพราะฉะนั้นเราจะหาแรงเนื่องจากความดันนั้นก็คือ F เนื่องจากความดันนั้นก็เท่ากับ P คูณด้วย A นะครับขณะที่ A ตัวนี้นะครับ del A ด้านนี้มันก็คือเท่ากับความสูงคือ del Y คูณกับลึกเข้าไปในกระดานเนี่ยหนึ่งหน่วย เพราะนั้นเราก็เลยเห็นตัว P คูณ A ตัวเนี้ยนะครับเป็น P เล็กๆเนี่ยนะครับคูณกับ A ก็คือ del Y และคูณด้วยหนึ่ง นะครับขณะที่ ด้านนี้เองนะครับความความดันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะ L นะครับก็คือความดันที่จุดปลายด้านนี้ก็คือ P บวกด้วย partial P by partial L ก็คือการเปลี่ยนแปลงความดันตามระยะ L คูณกับ del L ก็คือระยะตัวนี้นะครับว่ามันห่างออกไปเท่าไหร่นะครับก็เทอมนี้ก็คือจะได้ว่าเป็นเท่ากับความดันณจุดนี้คูณกับ del y คูณกับความกว้างหนึ่งหน่วย นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือตัว ด้านบนเนี่ยนะครับก็คือมีแรง เนื่องจากแรงเสียดทานนะครับแรงเนื่องจากความหนืดเนี่ยนะครับก็คือตัว tau นะครับ บวกด้วย partial tau by partial y ก็คือให้ว่าด้านล่างเนี่ยมีความหนืดนะครับมีแรงเสียดทานการไหลเนี่ยนะครับก็คือ tau นะครับข้างบนก็ tau partial tau by partial y คูณ del y นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงระยะที่เปลี่ยนแปลงไปสังเกตว่าถ้าเราตัดไปก็คือเหมือนกับ tau บวกด้วย ตัว d tau นะครับ tau ที่เพิ่มขึ้นและคูณด้วย dl เช่นกันก็คือคูณด้วยหนึ่ง ขณะที่ด้านล่างก็คือมีแรงต้านทานการไหลเท่ากับ tau del L นะครับ เพราะเช่นกันก็คือเหมือน tau นั้นก็คือหน่วยเป็น นิวตันต่อตารางเมตร อ่าเหมือนกันนะครับแต่สงสัยเอ๊ะหน่วยเดียวกันเลยแล้วทำไมต่างกัน ตัวนี้เราเรียกว่า normal stress ก็คือหมายถึงว่าถ้าเรามีแผ่นพื้นวางในแนวราบตัวนี้คือกดลงไปในแนวตั้ง normal คือตั้งฉากขณะที่ตัว tau เนี่ย shear shear ก็คือเฉือนนะครับมันก็คือแรงที่กระทำในแนว ขนานกับตัวพื้นนะครับตัวนี้นะครับมีแรง F tau เนี่ยกระทำขนานเหมือนกับเฉือนเนี่ยมันขาดจากกันนะครับอืม ก็ ตัวนี้แรงเนื่องจากความดันกระทำเข้าแรงเนื่องจากความดันกระทำเข้าอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็คือดันเข้าสู่ ตัวจุดที่เราพิจารณาขณะที่เราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัว shear stress แรงเนื่องจาก shear stress เนี่ยทิศทางสวนกัน นะครับตัวนี้พิจารณาจากความเร็วนะครับก็คือสังเกตนะครับว่าสมมุติว่าผมเอา วัตถุมาวางเนี้ย ข้างบนเนี่ยความเร็วมากกว่ามันก็จะฉุดฉุดวัตถุนี้ไปขณะที่ตัวนี้ความเร็วน้อยกว่าเหมือนกับเราเวลาเราวิ่งนะครับถ้าวิ่งขนานกับเพื่อนถ้าเพื่อนวิ่งช้ากว่าแล้วผูกเชือกกันเพื่อนก็ฉุดฉุดเราไว้นะครับก็เช่นเดียวกันกับตัวข้างล่างเนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยก็คือความเร็วน้อยกว่าใกล้ๆกับพื้นข้างล่างที่นิ่งเนี่ยมันก็ฉุดเพราะฉะนั้นข้างล่างมันก็เลยฉุดย้อนนะครับขณะที่ข้างบนเนี่ยวิ่งเร็วกว่ามันก็ฉุดให้ตัวนี้ไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นตัว แรงเนื่องจากความเค้นเฉือนเนี่ยก็เลยมีทิศทาง ขึ้นอยู่กับตัวความเร็วสัมพัทธ์กับพื้นที่ตรงนั้นนะครับ อ่า คราวนี้นะครับก็คือถ้าหากว่า เราให้ว่านะครับก็คือตัว แรงต่างๆเนี่ยในทิศทาง L นะครับก็คือพูดง่ายๆคือ ซิกมา F ในทิศทาง L นั้นเท่ากับศูนย์นะครับก็คืออย่างตัวนี้ขวาให้เป็นบวกนะครับตัวนี้ซ้ายก็เป็นลบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นบวกนะครับอันนี้เป็นลบอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ ความเค้นเฉือนทิศทางสวนนะเป็นลบนะครับอันนี้ทิศทางไปทาง L เป็นบวกนะครับแล้วก็มีแรงเนื่องจากน้ำหนักที่เราแตกไปนะครับตามมุมเอียงทีต้าตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้ก็คือเป็นแรงเนื่องจากน้ำหนักรวมกันแล้วเท่ากับศูนย์ นะครับ หารตลอดด้วยปริมาตรของส่วนเล็กๆปริมาตรคืออะไรก็คือ dl dy คูณด้วยหนึ่ง นะครับแล้วก็ให้ว่าตัว มุม sin ทีต้าตัวนี้นะครับก็คือเท่ากับลบของ partial h by partial l นะครับการเปลี่ยนแปลงของระยะ h เทียบกับระยะทางนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ partial tau by partial y นะครับแล้วก็เท่ากับ ตัว partial by partial l ของ p บวกด้วย gamma h นะครับแล้วก็เนื่องจากตัว u นะครับตัว u นั้นจะแปรตาม y เท่านั้นหมายถึงอะไรก็คือถ้าเรากลับมาดูสไลด์นี้ นะครับตัวนี้นะครับ u ตัวนี้นะ u ตัวนี้มันแปรตามทิศทาง y นะครับ u ตัวนี้นะครับแปรตาม y ก็คือไม่ได้แปรตามระนาบราบนะครับ แล้วก็เทอม partial อ่า curl tau by curl y นะครับหรือ partial tau by partial y เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับ d tau by dy เพราะว่ามันเปลี่ยนทิศทางเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เทอมนี้ออกมานะครับได้เทอมนี้ออกมา integrate โดยมี y เป็นตัวแปร integrate ครั้งแรกนะครับนี่ diff กำลังสองนะก็จะได้ค่าที่ integrate ตัวแรก integrate อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องการคืออะไรต้องการ u เนี่ยมันสัมพันธ์กับ y อย่างไรจนกระทั่งเราได้ u ออกมาเป็นสมการตัวนี้ออกมาแต่เรามีค่าคงที่การ integrate a กับ b ซึ่งหมายถึงว่าเราจะต้องรู้ว่า a กับ b คืออะไรเราถึงจะสามารถที่จะใช้สมการนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เงื่อนไขที่สภาวะขอบเขตหรือ boundary condition นะครับก็คือได้ว่าที่ y เท่ากับ u อ่า y เท่ากับศูนย์จะได้ u เท่ากับศูนย์หมายถึงอะไรอย่างเมื่อกี้ที่ว่าแผ่นเอียงเนี่ยนะครับมีแผ่นด้านบนเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u ใหญ่นะครับถ้าเราพิจารณาตัวนี้นะครับตามความลึกเป็น y เนี่ยจะได้ว่าตัวนี้ก็จะมีความโค้งของความสัมพันธ์ของ u เล็กนะครับกับ y ฉะนั้นที่จุดนี้เองนะครับก็คือได้ว่า y เท่ากับศูนย์นะครับ u เท่ากับศูนย์ขณะที่ความลึกทั้งหมดนี้คือ a นะครับความห่างระหว่างแผ่นสองแผ่นเนี่ย a ที่จุดบนสุดนี้ก็คือจะได้ว่าที่ y เท่ากับ a คือ u เท่ากับ u ใหญ่อ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็คือการใช้สมการนั่นก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดผมแทนอย่างเช่นแทน u เท่ากับศูนย์ไปนะนะครับผมแทน y เท่ากับศูนย์เข้าไปตัวนี้เป็นศูนย์ในเทอมตัวนี้ก็เป็นศูนย์ด้วยเหมือนกันนั่นหมายถึงอะไรทั้งเทอมนี้และเทอมนี้เป็นศูนย์สรุปก็จะเหลือมาได้ว่าเป็น b นั้นเท่ากับศูนย์นะครับเพราะนั้นก็คือเราก็จะได้ว่าตัวสมการนี้นะครับได้ b เท่ากับศูนย์ตัวนี้ออกมาและแทนอีกตัวหนึ่งก็คือ u เท่ากับ u ใหญ่เมื่อ y เท่ากับ a อ่านะครับเพราะนั้นย้ายข้างออกไปเราก็จะได้ a ออกมาผมก็ a กลับไปแทนในสมการตัวนี้นะครับ ห้าจุดสามจุดสี่ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ตัว u เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับเทอมตรงนี้นะครับก็คือเท่ากับ u ใหญ่คูณ y ส่วนด้วย a ลบด้วยเทอมหนึ่งส่วนสองมิว d ของ p บวก gamma h by dl แล้วก็ a y ลบด้วย y กำลังสองนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะหาอัตราการไหลระหว่างแผ่นขนานตัวนี้นะครับก็คือได้ว่าจากสมการข้างบนเนี่ยคือความเร็วณจุดต่างๆตามความลึกนะครับ เนี่ยนะครับตัว u นั้นแปรตามความลึกอย่างไรนะครับถ้าเราจะหาอัตราการไหลนะครับตัวอัตราการไหลก็คือหน่วยเป็นอ่าเป็น Q หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่ง Q นั้นหาได้อย่างไร Q ก็คือเท่ากับตัวความเร็วคูณกับพื้นที่ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาว่า จะหา Q ก็คือผมจะอินทิเกรตทั้งช่วงความลึกนะครับที่มันเอียงเอียงอยู่เนี่ยช่วงความลึกนั้นก็คือหมายถึงว่าตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง A นะครับอินทิเกรตไป อินทิเกรตจากค่า u คูณด้วย dy จริงๆก็คือคูณด้วยหนึ่งใช่ไหมก็คือ u คูณด้วย a นั่นแหละ a ก็คือ dy นะครับ u คือความเร็วณจุดเล็กๆ dy คูณด้วยหนึ่งก็คือ a นะครับก็จะได้เทอมนี้ออกมานะครับอินทิเกรตตัวนี้ นะครับแล้วก็แทนตัว boundary condition ตัวศูนย์ถึง a เข้าไปนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้เราได้ความสัมพันธ์ u กับ q แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ในกรณีที่แผ่นบนและแผ่นล่างอยู่ในแนวระดับ แนวระดับคืออะไรก็คือหมายถึงว่ามันไม่เอียงนะครับอยู่ในแนวราบเลยนะครับแผ่นแผ่นล่างนั้นก็คืออยู่นิ่งแผ่นบนนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u ใหญ่ นะครับ แล้วก็ h เท่ากับ c คือความไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของความดัน พอหมายถึงว่าอยู่ในแนวราบนะครับก็จุดสองจุดไม่เปลี่ยนความดันก็คือจะได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเทอมความดันตามระยะทางเนี่ยเป็นศูนย์ไป นะครับ เพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรเทอมเนี้ยจะกลายเป็นศูนย์นะครับพอเทอมเป็นเทอมนี้เป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ว่า u เนี่ย u เล็กเนี่ยเท่ากับ u ใหญ่ y ส่วนด้วย a เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรูปนี้สมการคืออะไรนะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าเรานึกถึงสมการเส้นตรงนะก็คือ ส่วนใหญ่เราจะคุ้นกับ y เท่ากับ mx บวก c ถูกไหม ก็คือเป็นแกนนะครับแล้วก็ตัว x นะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดเราย้ายข้างนะครับก็คือค่า x เนี่ยก็คือเป็นค่า u นะตัวนี้ y นะครับ y นั้นก็จะเท่ากับ a ส่วนด้วย u ใหญ่แล้วก็คูณด้วย โทษทีอ่าตัว A ส่วน U ใหญ่แล้วอ่าคูณด้วย U เล็กนะ แล้วก็บวกด้วยศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านี่คือสมการเส้นตรงนั่นเองนะครับสมการนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราจำได้ครับว่าตั้งแต่บทที่หนึ่งเลยนะครับที่เรามีแผ่นข้างบนเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u นะครับจะได้ว่าการกระจายตัวของความเร็ว ใน แนวราบเนี่ยมันจะกลายเป็นเส้นตรงตัวนี้นั่นเอง ความลาดชันของตัวเส้นนี้ก็คือ เท่ากับช่วงห่างตัวนี้ก็คือ a ส่วนด้วยค่า u ใหญ่นั่นเอง นะครับ ในกรณีที่แผ่นบนไม่เคลื่อนที่ แต่ว่าเอียงทำมุมทีต้าก็คือหมายถึงว่าแผ่นบน fix แผ่นล่าง fix มีของไหล ไหลอยู่ระหว่างสองแผ่นเนี่ยระยะห่างเท่ากับ a นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ หาสมการออกมานะครับเป็นสมการตัวนี้นะครับก็คือใช้จากสมการตัวนี้แหละนะครับก็คือสมการตัวนี้นะครับเพียงแต่ว่าเทอม u ใหญ่นั้นเป็นศูนย์นั่นเองก็เหลือเฉพาะเทอมสมการข้างหลังนะครับเนี่ยนะครับก็คือแต่ว่าเทอมนี้นะครับเทอมนี้เป็นศูนย์เพราะว่า ถ้าแผ่นบน fix u เป็นศูนย์นะครับก็จะเหลือเฉพาะเทอมนี้นะครับ อืมก็เหลือสมการนี้ออกมานะครับแล้วก็ Q ก็สามารถหาได้จากสมการ ห้าจุดสามจุดสิบ นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ fix สองแผ่น นะครับลองดูตัวอย่างนะครับตัวอย่าง นี้ให้ว่าแผ่นเคลื่อนที่สัมผัสกับพื้นนะครับก็คือ ตัวแผ่นข้างบนเนี่ยเคลื่อนที่สวนเนี่ยนะครับด้วยความเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีอันนี้คือ U ใหญ่เนาะตัวนี้แผ่นพื้นที่อยู่นิ่งตัวนี้ก็คือความหนาของของไหลนั้นเท่ากับ A มีความดันที่จุดนี้จุดบนเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ กิโลปาสคาลจุดล่างเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กิโลปาสคาล นะครับโดยมีค่าความหนืด พลศาสตร์เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ปาสคาลวินาทีตัวนี้หน่วยอะไรปาสคาลคือนิวตันต่อ ตารางเมตรนะครับวินาทีก็คูณวินาทีก็คือนิวตันวินาทีต่อเมตรกำลังสองก็หน่วยปกตินั่นแหละนะครับของค่ามิว ค่าโลความหนาแน่น ก็คือห้าร้อยแปดสิบกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร <coughs> ปกติโลของ W ก็คือเท่ากับ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเพราะนั้นอันนี้ก็คือของไหลนี้เบากว่าน้ำนะครับอาจจะเป็นอย่างน้ำมันที่มีความหนืดสูงนะครับ หาการกระจายตัวของความเร็วอัตราการไหลและความเค้นเฉือนที่กระทำกับแผ่นด้านบน นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูที่แผ่นด้านบนนะครับ <coughs> ที่แผ่น จุดด้านบนเนี่ย <coughs> ค่าของเทอม P บวกด้วยแกมมา H นะครับตัว P ก็คือความดันเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ กิโลปาสคาลหรือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แกมมาก็คือแกมมานั้นคือ rho G rho นั้นก็คือ แปดร้อยห้าสิบ G ในนี้เขาใช้ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะตัวนี้คือ H คือเท่ากับสามนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า P บวกแกมมา H ของจุดด้านบนเนี่ยนะครับเท่ากับ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้า ปาสคาล ส่วนที่แผ่นตรงส่วนด้านล่างนี้นะครับก็คือตัว H นั้นเป็นศูนย์ P ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดแปด กิโลปาสคาลหรือ แปดร้อย ปาสคาลนั่นเอง นะครับ ตัวนี้บอกถึงอะไรบอกถึงค่าความดันที่จุดบนจุดล่างนั้นเป็นอย่างไรเพราะนั้นความแตกต่าง เทียบในระยะทางนะครับตัว d by dl ของ p ลบ แกมมา h เนี่ย เราสามารถเขียนได้เป็นเทอมว่าสมมุติว่าผมให้ ว่าอ่ะ p ใหญ่แล้วกันนะเท่ากับ p เล็กเนี่ย นะโทษที p เล็กอืมเขียนตัวนี้อาจจะไม่สวยอาจจะเข้าใจผิดคล้ายๆโลก งั้นเดี๋ยวขอ แก้นิดหนึ่ง เท่ากับตัว p เล็ก บวกด้วยแกมมา h แล้วกันนะครับ เพราะนั้นสมการนี้ก็จะออกมาเป็นเหมือนกับ ว่า d ของ p ส่วนด้วย d ของ L มันคืออะไรก็คือ p สองลบ p หนึ่ง ส่วนด้วยระยะ delta L นั่นเอง นะครับ ระยะ delta L นี้หาจากอะไรนี่ไง ระยะนี้นะ มาถึงระยะนี้ มีระยะทางเท่าไหร่ตัวนี้คือสาม สามนั้นก็คือสามรูทสองนะครับพีทาโกรัสธรรมดานะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็คือ dl เนาะ dl ก็คือสามรูทสองนะครับก็คืออันนี้ก็ p สองลบ p หนึ่ง ก็เท่ากับลบ หกพันสามสิบห้า นิวตันต่อ อ่า ลูกบาศก์เมตร นะครับ ก็คราวนี้นะครับจากรูปเนี่ยก็ได้ว่าค่าความเร่งนะครับก็ให้ความเร่งตัวอ่าโทษที ผมก็จะอ่า สับสนนิดนึงก็คือ A ก็คือระยะห่างนะครับระยะห่างของตัวแผ่นสองแผ่นเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก เมตรนะครับตัวระยะห่างตัว A นะครับส่วน U นะครับความเร็วนั้นสวนทิศทางนะครับ อันนี้ให้ว่าเป็นหนึ่งนะเป็นสองนะเพราะฉะนั้นหนึ่งไปสองอันนี้วิ่งสวนก็ลบหนึ่งเมตรต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นจากสมการ ห้าจุดสามจุดห้า นะครับสมการที่มีการเคลื่อนที่ของแผ่นด้านบนเนี่ยเราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ u ตัวนี้นะ เทอมตัวนี้ ก็คือเทอมนี้ออกมานะครับแล้วก็เทอม a y นะครับสุดท้ายเราก็ได้ตัวสมการความสัมพันธ์ระหว่าง u กับ y ตามสมการนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าจะหาว่าความเร็วสูงสุดสูงสุดในนี้ คือหมายถึงว่าจุดที่อยู่ในระยะความลึก A เนี่ยความเร็วการไหลนั้นสูงสุดอยู่ที่ไหน เราสามารถใช้วิธีจับ ตัวสมการข้างบนเนี่ยนะครับตัว u เนี่ยจับดิฟเทียบกับ y แล้วจับเท่ากับศูนย์ก็จะได้ความเร็วออกมานะครับเพราะฉะนั้น du by dy ก็ได้เทอมนี้ออกมาก็ได้ว่า y ที่ความลึก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า เมตรเนี่ยจะเกิดความเร็วสูงสุดและความเร็วสูงสุดนั้นจะมีค่าเท่ากับนะครับก็คือเอาสมการของตัว u ตัวนี้นะครับสมการตัวนี้นะ แทนค่า y ที่เราคำนวณนี้ได้ออกมานะครับก็คือไปแทนตัวนี้ตัวนี้ออกมาก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสามหก เมตรต่อวินาทีอาจจะดูว่านิดเดียวนะครับก็แน่นอนว่าตัวนี้ก็คือตัวความเร็วที่ ตัวของไหลนี้ซึ่งเป็นน้ำมันเคลื่อนที่อยู่ระหว่างแผ่นสองแผ่นมันก็เลยช้า อัตราการไหลต่อหนึ่งหน่วยความกว้างอันนี้ก็คือจับอินทิเกรตจากศูนย์ถึง a ของ u dy นะครับก็อินทิเกรตก็จะได้ออกมาว่าจาก y ก็เป็น y กำลังสองนะ y กำลังสองเป็นกำลังสามอินทิเกรตศูนย์ถึง a นะครับเพราะฉะนั้นคือก็ a มาแทนเข้าไปในนี้ นะครับศูนย์แทนก็เป็นศูนย์ก็ได้ว่า q เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสี่ นะครับ เมตรกำลังสองต่อวินาทีจริงๆก็คือหน่วยนั้นเป็นเมตรกำลังสามต่อวินาทีต่อเมตรนะครับซึ่งก็คือหมายถึงว่าเราได้ลบออกมาก็คือของไหลนั้นไหลย้อนขึ้น นะครับความเค้นเฉือนนะครับเราก็หาได้จากการเปลี่ยนแปลงของ u ต่อ y นะครับที่ตัว ค่า y เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก ก็คือที่ผิวด้านบนนะครับตรงสายพานนั้นนะครับได้เทอมนี้ออกมานะครับก็คือได้ค่าเท่ากับลบ สามร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าเจ็ด นะครับ อ่าหนึ่งส่วนวินาทีไปคูณกับค่ามิวนะครับก็คือความหนืด ของของไหลนะครับก็จะได้ออกมาเท่ากับลบ สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่ ปาสคาลหรือว่าหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นการไหลแบบราบเรียบ นะครับที่อยู่ระหว่างเป็นไหลแบบทรงตัวที่อยู่ระหว่างแผ่นสองแผ่นนะครับเดี๋ยวเรามาต่อ ห้าจุดสี่ กันนะครับ